รถยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ขายดีอันดับหนึ่งของเต็นท์นะคะ จัดมาให้อีกแล้วเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ลูกค้าคันนี้สี่ประตูปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ขาย ห้าแสนหนึ่งหมื่น ผ่อน แปดพันสามร้อย ตลอดสัญญา รถสีนี้ก็คือยอดฮิตยอดนิยมมากวัยรุ่นกำลังตามหา เพราะว่ารถสีมันดูเงาตลอดเวลาเลย เดี๋ยวมาดูรถลูกค้า คันนี้เป็น แอล เอ นะกระจังหน้าได้มาเป็นโครเมียมลูกค้าปรับข้าง ไม่ใช่ปรับข้าง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มีไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะคะ ไฟเลี้ยวครบชุดเลยด้านหน้านะ แต่ อาร์ อี สามสิบ นะคะ แล้วก็คันนี้น่าจะขอบสิบแปดปรับข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ มีชุดแต่งชุดกระสาดมาให้ด้วย ไมล์หกหมื่นนะคะ วัดบูธหนึ่งตัว ปรับไฟฟ้าทั้งคันกุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอเชื่อมบลูทูธได้ ปรับแอร์ manual เกียร์หก speed นะ แล้วก็เป็นเบาะผ้ารอบคัน คันนี้รองรับระบบ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้านหลังเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตได้เวลาเดินทางไกลนะคะ แล้วก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกัน ไม่มีแม็ก liner นะ ไฟท้าย แอล อี ดี ดูแลรักษาให้ดีเลย คันนี้มีกล้องถอยนะ ไฟตัวนี้หายบ่อย แล้วเพลิงดีเซลนะคะ ดีเซล วี เจ็ด เนาะ รถกระบะ อ่ะแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะแผ่นเสียงมอกอยู่ครบนะคะ เบรก เอ บี เอส คันนี้เปลี่ยนท่อทั้งเส้นเลยลูกค้าจ๋า ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลว อันนี้ช่างดูแลให้เรียบร้อยแล้ว ใครอยากดูลูกค้าเพิ่มเติมสอบถามละเอียดเพิ่มเติม เบอร์โทรใต้คลิปลิงก์ไลน์หน้าช่องต่างจังหวัดทำเสียงให้ถึงที่ส่งไปถึงบ้านจ้า